สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูทั้งสองท่านอีกแล้วนะคะ
วันนี้เรามาในธีมอะไรคะครูเล็กคะ
Farmer ค่ะ
อ่า farmer ที่แปลว่าชาวนา
ชาวนานะคะ
ค่ะ
ค่ะนะคะ วันนี้อาที่ในเมื่อวานนะคะ ครูได้สอนเกี่ยวกับเรื่องการคูณนะคะ วันนี้เราจะสอนอะไรคะครูอามี่
ค่ะ วันนี้เรามาบทใหม่นะคะ เราจะมาในเรื่องของ
ของเวลา
เวลา เวลาซึ่งอยู่ในบทที่เจ็ดใช่ไหมคะครูเล็กคะ
ใช่บทที่เจ็ดนะคะ
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องเวลาแล้วคุณครูเล็กนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรกคะ
โอ้ยคุณครูแล้วก็ต้องนึกถึงนาฬิกาอยู่ที่แขนแขนแขนของครูเองนี่แหละค่ะเห็นไหมคะ
เออ เออมันมีมันมีหลายชนิดใช่ไหมคะครูเล็กคะ
มี หลายชนิดมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาแขวนนาฬิกา
แขน ข้อมือ
ข้อมือนาฬิกาตั้งโต๊ะนะคะ
อ่า
แล้วก็จะมีนาฬิกาแบบแบบสองประเภทเนาะนาฬิกาแบบเป็นเข็ม
อ่า แล้วก็แบบอีกแบบที่สองคือแบบไหนคะ
มีเข็ม แล้วก็แบบดิจิตอลนะคะสองประเภทนี้นะคะ
อ่า อ่า
ค่ะครูอามี่
ค่ะทีนี้นะคะเราก็จะเข้าสู่การบอกเวลาเป็นชั่วโมงใช่ไหมคะครูเล็กคะ
ใช่ใช่ค่ะ
การบอกเวลาเป็นชั่วโมงใช่ไหมคะแต่ในแต่ละวันของเราก็จะแบ่งออกเป็นกี่ช่วงคะ
ก็จะเป็นออกแบ่งออกเป็นสองช่วงนะคะสองช่วง
อ่าช่วงแรกคือช่วง
ช่วงแรกเป็นช่วงกลางวันนะคะ ช่วงกลางวันและช่วงที่สองก็คือช่วง
ค่ะ กลางคืน
กลางคืนนะคะ
ค่ะอ่าคุณครูอามี่ก็จะส่งต่อให้ครูเล็กอธิบายในช่วงของกลางวันเลยนะคะ
ค่ะในช่วงของกลางกลางวันนะคะ การดูเวลาในช่วงกลางวันนะคะ
ลา
อะไรนะคะครูมี่การนับเหรอ
เอ่อ เอ่อ
เออ
การนับหรือว่าการที่เราจะบอกเวลาเป็นชั่วโมงในช่วงกลางวันใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราจะเริ่มตั้งแต่กี่นาฬิกาคะ
ถ้าเป็นกลางวันจะเริ่มตั้งแต่หกนาฬิกาจนถึงสิบเจ็ดนาฬิกานะคะ
อ่า
นี่คือเวลากลางวันนะคะ
ค่ะทีนี้คุณครูเล็กช่วยอธิบายได้ไหมคะว่าทำไมมันมีเข็มสั้นเข็มยาวนี่คือบอกอะไรคะ
ค่ะ อ๋อ ถ้าถ้าเข็มสั้นในนาฬิกานะคะ จะบอกเป็นชั่วโมงนะคะ
อ่า
เข็มเข็มสั้นเนี่ยบอกเป็นชั่วโมงเข็มยาวเนี่ยบอกเป็น
ใช้บอกเป็นชั่วโมงอ่า นาที
นาทีนะคะ
อ่า
เข็มสั้นชั่วโมง และเข็มยาวนาทีนะคะ
อ่า
อ่ะมาดูกลางวันก่อน สมมติว่าเข็มสั้นมันชี้ที่เลขหกเราจะอ่านว่า
หก
หกนาฬิกาเข็มสั้น
นาฬิกา เข็มสั้นชี้ที่เลขเจ็ด
ชี้ที่เลขเจ็ดและเข็มยาวชี้ที่เลขสิบสองนะคะ แล้วอ่านว่ายังไงคะคุณอามี่
เจ็ดนาฬิกาค่ะ
เจ็ดนาฬิกานะคะเข็มสั้นไปชี้ที่เลขเก้าเข็มยาวชี้ที่เลขสิบสองอ่านว่าเก้านาฬิกานะคะ
อ่า เก้านาฬิกา ค่ะ
เข็ม
อ่าวนวนไปวนไป
สั้น วนมาแล้วนะคะ เข็มสั้นมาชี้ที่เลขสิบสาม
อ่าชี้เลขสาม
เข็มยาวเออชี้ที่เลขสามและเข็มยาวชี้ที่เลขสิบสองอ่านว่า
สิบห้านาฬิกานะ
สิบห้านาฬิกาเอ๊ะทำไมสิบห้านาฬิกาไม่เป็นเลขเป็นเลขสามครูมี่
อ๋อ นั่นสิครูเล็กต้องทำยังไงคะไม่เข้าใจเลยค่ะ
นี่ไง แล้วก็นับ
อ๋ออ๋อสิบเอ็ดแล้วก็สิบสอง
สองแล้วก็สิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบสามสิบสี่แล้วก็สิบห้า
นะคะสิบห้านาฬิกาต่อมาเข็มสั้นชี้ที่เลขห้าเข็มยาวชี้เลขสิบสองเหมือนเดิม
ไปจนถึ ง
อ่านว่ายังไงเอ่ย
สิบเจ็ดนาฬิก
สิบ เจ็ดนาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกาก็คือเป็นเวลาของกลางวันสิ้นสุดเวลากลางวันแล้วนะคะ
อ่า อ่าสิ้นสุดของเวลากลางวันแล้วใช่ไหม
ใช่นะคะ เนี่ยคือเป็นการอ่านอ่าเวลาเป็น
เวลา ช่วงกลางวัน
ชั่วโมง ของกลางวันนะคะต่อไปเป็นการอ่านเวลาในช่วงกลางคืนกับคุณครูอามี่เลยนะคะ
อ่า อ่าทีนี้เรามาเริ่มตรงที่เข็มยาวชี้เลขหกเมื่อกี้คุณครูเล็กบอกว่าช่วงกลางวันตั้งแต่กี่นาฬิกาถึงกี่นาฬิกาคะ
หกนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกานะคะ
อ่า ทีนี้ในช่วงของกลางคืนเราก็จะเริ่มตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาไปจนถึง ห้านาฬิกานะคะทีนี้ของครูเล็กเข็มยาวชี้เลขหกอ่านว่า
ค่ะ
หกนาฬิกาแต่ของครูอามี่ในช่วงกลางคืนเราจะเริ่มอ่าน
หกนาฬิกา
สิบแปดนาฬิกา
แปดนาฬิกานะคะ
ถ้าเข็มสั้นชี้เลขเจ็ดเราอ่านว่า สิบเก้า
นาฬิกา
นาฬิกา วนไปเรื่อยๆ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
อ่า
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
ใช่
อ่ะทีนี้พอถึง ยี่สิบสี่ แล้วถ้าชี้เลขหนึ่งอ่านยังไง ถ้าตามบ้านเราเป็นภาษาพูดเราจะอ่านว่าตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง
ใช่ไหมคะแต่ตัวนี้เป็นภาษาทางการเราจะอ่านว่า
ตีหนึ่ง
หนึ่งนาฬิกา
หนึ่งนาฬิกา
สองนาฬิกา สามนาฬิกา สี่นาฬิกา ไปจนถึง ห้านาฬิกา
ห้านาฬิกา
นี่คือสิ้นสุดในช่วงกลางคืน
กลางคืนนะคะ
อ่าทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าการบอกเวลาเป็นชั่วโมงทั้งในช่วงกลางวันแล้วก็กลางคืน
ค่ะ กลางวันแล้วก็กลางคืน
อ่านอย่างไร คุณครูและครูเล็กก็มีงานให้นะคะ
ใช่ใช่
อ่า ครูเล็กในช่วงกลางวันครูเล็กจะให้งานเด็กกี่ข้อคะ
กลางวันครูจะให้กี่ข้อดีนะ
สิบข้อไหมคะ สิบข้อไหม
เยอะไปเยอะไป
เยอะไป อ่ะ
เอา
สองข้อเหรอ
สองข้อ
อ่าสองข้อนักเรียนว่ายังไงคะ
สองข้อดีกว่าเนาะ
สองข้อพอดีไหมคะ
พอดีเนาะโอเค
อ่า ถ้าครูเล็กให้สองข้อครูอามี่
กลางวันให้สองข้อกลางคืนแล้วคะกี่ข้อดี
อืม ครูเล็กให้สองข้อ
อืม
ครูอามี่ก็ให้สองข้อเช่นกันค่ะ
อ๋อ
อ่าการสั่งงานทำยังไงคะครูเล็กคะ
การสั่งงานครูก็จะเอา
อ่า
อัปโหลดนะคะอยู่ใต้ใต้ลิงก์นะคะอยู่ในโน้ตนะคะในแต่ละกลุ่มนะคะให้นักเรียนไปดูก่อนนักเรียนจะไปทำนักเรียนมาเปิดดูวิดีโอตัวนี้ก่อนเนาะ
อ่า ค่ะ
ถึงจะเข้าใจว่าทำยังไงนะคะแล้วก็
อ่า จะสั่งงานเนาะ
สั่งงาน
เอาลงในโน้ตใช่ไหมคะ แล้วก็ให้นักเรียนเมื่อทำเสร็จแล้วก็โพสต์ลงใต้โน้ตได้เลยนะคะ
อืม ใช่เดี๋ยวมีตัวอย่างให้
อ่า
มีตัวอย่างไหม
คุณครู มี มีค่ะ
อ่า
มีค่ะ
มีตัวอย่างตัวอย่างให้สัก กี่ข้อสองข้อเนาะให้ดู
อ่าตัวอย่าง ใช่ค่ะ
แล้วก็ให้งานสี่ข้อนะคะ
อ่า
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครู มาสอนในเรื่องของเวลาเพียงแค่นี้นะคะ
วันต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรขอให้นักเรียนติดตามชมต่อไปนะคะ
ก็รอลุ้นเนาะ ติดตามนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ ครูสองคนก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย